ประมูลเข้ามาค่ะ กดปุ่มสีแดงเข้าร่วมประมูลแล้วกดปุ่มสีฟ้ายืนยันราคาได้เลยออนไลน์ให้มา 200,000 ออนไลน์ให้ราคามา 200,000 30280คุณลูกค้าจ๋า30280คุณลูกค้าขากดยืนยันราคาได้เลย30280กดปุ่มสีแดงเข้าร่วมประมูลมาก่อนค่ะ 200,000 บาทออนไลน์ให้ราคามาแล้ว30280ถ้าจะสู้ราคาแข่งขันราคาคุณลูกค้าต้องกดปุ่มสีแดงเพื่อเข้าร่วมประมูลนะแล้วกดปุ่มสีฟ้าเพื่อทำการยืนยันราคาอีกครั้งหนึ่งนะคะ202,000ราคาตอนนี้สู้ต่อไปต่อกันต่อราคาได้เลย 4,000 6,000ราคาที่ร้านแล้วค่ะ 206,000ราคาหน้าร้านออนไลน์สู้ต่ออีกทีค่ะ 8,000ราคาออนไลน์นะคะ1ไปต่อ20,000ราคาเปลี่ยน220,000 220,000นับ1 220,000นับ 2 220,000 บาทลูกค้าออนไลน์ค่ะ30335สู้ต่อสู้ใหม่ใส่ราคาได้220,000
นับหนึ่ง นับสอง
บาทออนไลน์ค่ะ 2,000 ราคาสู้ 4,000 ไปต่อ 6,000 ราคาเปลี่ยน226ราคาตอนนี้อีก2ไม้ถ้าได้กดเลย226,000 226,000นับ1 226,000นับ 2 226,000 บาทลูกค้าออนไลน์ค่ะ30335
นับหนึ่ง นับสอง
8,000 ราคาสู้ 30,000ไหมอีกสมัยถ้าได้กดหน่อยค่ะ230,000 ราคาเปลี่ยนค่ะ230,000 230,000นับ1 230,000นับ 2 230,000 บาทลูกค้าออนไลน์30
นับหนึ่ง นับสอง
2,000 ราคาสู้232,000นับ1 232,000 4,000 ราคาเปลี่ยน234,000
นับหนึ่ง
234,000นับ1 234,000นับ 2 234,000 บาทออนไลน์30335
นับหนึ่ง นับสอง
234,000 บาทออนไลน์ค่ะ นับ3ขายค่ะ
ตกลงขายค่ะ 234,000 บาท ลูกค้าป้ายไป30335 ค่ะ 30335 ประมูลได้ไปค่ะ 234,000 บาท ขอบคุณลูกค้าออนไลน์นะคะลำ